ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหา car seat สำหรับลูกน้อยของคุณนะคะ ที่ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบสอง ปีต้องซื้อเซตนี้เลยค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ yfix แถม Rising Star ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาที่ประเทศไทยนั้นถูกกว่าที่เกาหลีและถูกที่สุดในโลกเลยค่ะ ปกตินะคะสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ พอเอามาขายในบ้านเรานะคะ ก็จะอัพราคาขึ้น หนึ่งถึงสาม เท่าตัวเลยทีเดียว แต่ว่าแบรนด์นี้ถือว่าเป็นดีลพิเศษนะคะ ที่ทางร้าน pumpnom เขาจัดให้ในโอกาสครบรอบ สิบ ปีค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น car seat ที่มีงานวิจัยรับรองค่ะ มีการทดสอบการชนจริงอย่างรุนแรงมามากกว่าถึง หนึ่งร้อย ครั้งค่ะ มีใบรองรับคุณภาพจากแลบระดับโลกเลยนะคะ เป็น car seat ที่เกรดดีที่สุดเลยนะคะ ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากบริษัทฮุนไดค่ะ วัสดุที่ใช้ทำ car seat โพเลตนะคะ เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมค่ะ ปลอดจากสารระเหยที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ และที่สำคัญเบาะนี่นะคะ ยังป้องกันไรฝุ่นอีกด้วยค่ะ ไม่ดีจริง ไม่ทนจริง เขาไม่กล้ารับประกันสินค้าถึง ห้า ปีค่ะ ถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน สาม ปีแรก เขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยค่ะ poled yfix Pro นะคะ เหมาะกับเด็ก หนึ่ง ขวบขึ้นไปจนถึง สิบสอง ปีค่ะ มีระบบป้องกันความปลอดภัยทั้ง ISOFIX และ Belt ทนต่อแรงกระแทกได้ถึง สองจุดห้า ตันเลยค่ะ มีระบบล็อก สอง ชั้น ใช้สายรัดด้านบน ป้องกันตัวเด็กพุ่งไปข้างหน้าค่ะ เข็มขัดนิรภัยแบบ ห้า ทิศทาง ปกป้องไหล่ หลังส่วนล่างและขาของลูกน้อยแบบ ห้า ทิศทางเลยค่ะ ฐานของจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ข้อดีคือช่วยให้ลูกน้อยเนี่ยไม่เมารถนะคะ ลดการสั่นสะเทือนได้ดีเลยค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะที่แถมให้ในเซตนี้นะคะ คือ poled รุ่น Rising Star ค่ะ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับเด็กทารกแรกเกิดจนถึง หนึ่ง ขวบเลยนะคะ เป็น car seat แบบกระเช้าค่ะ นี่น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเป็นที่นั่ง car seat ในรถนะคะ หรือว่าเป็นที่นอนก็ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาออกแบบมาเพื่อลูกน้อยของคุณโดยเฉพาะค่ะ เบาะนุ่มนั่งนอนสบายนะคะ และรองรับสรีระของลูกน้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่แนะนำรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเด็กที่อายุยังไม่ถึง หนึ่ง ขวบอาจจะไม่ได้เดินทางบ่อยนะคะ การที่ใช้กระเช้าแบบนี้ถือว่าสะดวกแล้วก็คุ้มค่ามากๆ พื้นที่นั่งใหญ่กว่า รองรับสรีระของลูกน้อยได้ดีกว่าค่ะ ถ้าซื้อ car seat แบบที่หมุนได้นะคะ ก็ต้องแลกมากับขนาดที่ใหญ่และน้ำหนักที่มากค่ะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานที่เราหันเบาะเข้านะคะ จะใช้เพียงแค่ในขวบปีแรกเท่านั้น พอเลย หนึ่ง ขวบนะคะ หลายบ้านก็ตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ car seat อีกแบบหนึ่งแทน Rising Star นะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัยที่ช่วยป้องกันศีรษะทั้งสองข้างค่ะ เขามีการติดตั้ง Triple Shield นะคะ ที่สามารถรองรับการกระแทกได้ถึง สาม ชั้นเลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ สามารถที่จะปรับพนักพิงศีรษะนะคะ แล้วก็สายรัดนิรภัยได้พร้อมกันเลยถึง เจ็ด ระดับค่ะ นอกจากจะใช้งานเป็นตะกร้าแบบหิ้วหรือว่า car seat ในรถแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นเปลโยก เพื่อกล่อมลูกน้อยให้หลับสบายเหมือนอยู่ในอ้อมแขนของคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะให้มันนิ่งนะคะ ให้ลูกหลับก็สามารถปรับตรงหูตะกร้านี้ลงมาด้านหลัง เพื่อล็อกให้ car seat นิ่งได้เลยค่ะโดยสรุปนะคะก็คือชุดนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใช้สำหรับเด็กเล็กจนถึง หนึ่ง ขวบ ฟังก์ชันทุกอย่างครบเลยนะคะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แบบนี้ถือว่าเป็นดีลพิเศษ ดีลระดับโลกเลยนะคะ ปกติเนี่ยจะต้องใช้เงินถึง สี่ห้า หมื่น แต่ว่าเซตนี้แค่หมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็น car seat ที่ดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็น่าใช้ทั้งสองรุ่นเลยค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ในราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ได้ฟังมาขนาดนี้แล้วว่าคุณสมบัติครบครัน คงจะสามารถเลือกกันได้แล้วนะคะ คงจะเหลือแค่ว่าจะเลือกสีอะไรใช่ไหมคะ เพราะทุกชีวิตมีค่า อย่าเสี่ยงซื้อ car seat ที่ไม่มีมาตรฐานและไม่ได้รับการรับรองนะคะ เลือกความสบายในทุกๆการเดินทาง เลือกความปลอดภัย เลือกโพเลตนะคะ